เกือบห้าสิบปีแล้วที่ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง มีชื่อเสียงว่าเป็นแหล่งปลูกบักขนัดคุณภาพ ทั้งเพื่อบริโภคและเพื่อส่งโรงงาน ร้านค้าของป้อหลวงบุญเทียมปินตาสา เป็นจุดจำหน่ายผลผลิตเกษตรที่ได้รับการรับรองคุณภาพและความปลอดภัยจากกรมวิชาการเกษตร ทั้งนี้ก็เพราะได้ปลูกบักขนัดในระบบ GAP ที่มีความปลอดภัยทั้งคนปลูกและคนกิน
ตอนนี้ตั้งกรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับกรมวิชาการเกษตรนะครับก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการอบรมเกี่ยวกับ การปลูกมะนัด
ครับ
ให้ได้ได้มาตรฐานและปลอดภัย
เจ้าหน้าที่จะตรวจแหล่งน้ำและพื้นที่ปลูกเพื่อดูสารพิษหรือโลหะหนักตกค้าง ส่วนการใช้ปุ๋ยใช้ยาจะเน้นให้ใช้แบบชีวภาพ และเกษตรกรจะต้องจดบันทึกเพื่อให้ตรวจสอบได้ จะต้องเก็บบรรจุภัณฑ์ปุ๋ยยาอย่างถูกต้อง ส่วนการขนส่งผลผลิตจากไร่ไปยังจุดรับซื้อ หรือไปยังแผงขายสด จะต้องสะอาดและเป็นระบบ
ตอนนี้เจ้าบ้านก็ได้ ว่าได้แก็บไอ้เนาะได้ใบประกาศใบแบบหกหกร้อยกว่ารายแล้วครับ
ครับ อ๋อ
การปลูกผักคะน้านี่เขาที่ว่าเขาใจ
ครับ
จี พี น่ะมันมันจะกรอบ
ครับ
ลูกค้าติดใจเนาะ ปลอดปลอดสาร
ปลอดสาร
ปลอดสารแล้วก็ คือว่าไร้สารเคมีเนาะ
ครับ
แล้วก็ทั้ง สาธารณสุข
อ๋อ
เปิดจะมาตรวจทุกครั้งนะฮะด้านการผลิตการส่งจะขาย
อ๋อ
จากแผงไปต่างจังหวัดนะฮะ
ๆ ครับ
หมอเขามาซุ่มมาตรวจ
ครับ
สุดท้ายแม้ว่าจะได้รับใบประกาศหรือใบรับรองต่างๆแล้วก็ตาม แต่เกษตรกรคงจะต้องรักษามาตรฐานหรือคุณภาพผลผลิตไว้ให้ดีที่สุด เพื่อความปลอดภัยของตัวเก่าและผู้บริโภค